ผมป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับ อันนี้ก็ EP 2นะครับ มาที่ตู้พระนะครับ
ศูนย์พระเครื่อง
ชื่อ ศูนย์พระเครื่องนะครับ ศูนย์พระเครื่องวาเลนไทน์เซ็นเตอร์นะครับ ผมอยู่กับเจ๊เจ้าของสถานที่นะครับ เจ๊ชื่ออะไรนะครับ
เจ๊สี
เจ๊สีนะครับ เป็นเจ้าของสถานที่นะครับ โชคดีมากเลยนะฮะมาเจอเจ้าของสถานที่นะฮะ ขอทราบความเป็นมาประวัติความเป็นมาของที่เนี่ยครับ ที่หาดใหญ่เรามีที่เดียวเลยไหมครับ ตลาดพระเนี่ย
อันนี้ถ้าศูนย์เนี่ยนะก็เป็นศูนย์ที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้แล้วตอนนี้
ใหญ่สุด มาใหญ่สุดในภาคใต้เลย มาตรฐานที่สุด โอ้สุดยอดมากเจ็บมานานแล้วนะฮะครับผม
เปิดมานานละ
ก็มีคนหมุนเวียนมาเรื่อยๆนะครับ
อ่า
แต่ว่าแผงของอันนี้เขาจางเขามาเช่าที่ของเจ๊อีกทีหนึ่ง
ได้ค่ะไปเข้าไปสับเข้าไปดูเลยค่ะ
นะครับ ผมขออนุญาตเข้าข้างในนะครับผม
ค่ะ
นะครับสำหรับใครที่ไม่มีตังค์นะครับอยากจะเอาพระมาปล่อยนะครับ มาให้อาจารย์ บรรดาอาจารย์ ตีราคานะครับ เช่าซื้อได้นะครับผม นี่อันนี้เป็นตู้นะครับ ตู้ภายในศูนย์นะครับผม นี่นะครับ มีทั้งพระบูชานะครับ นี่ออกบัตรประพัดแท้ด้วยนะครับ ร้านดำหาดใหญ่นะครับดีอมูเลตนะครับ ที่สถานีรถไฟปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ แต่ว่าไม่เห็นเจ้าของตู้อยู่ไหน ก็เลยนะเอาแค่นี้ไปก่อนละกันนะครับ อันนี้ตู้ของพี่เอกหาดใหญ่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเช่าพระเหรอครับ มาดูนะฮะ ครับผม อาจารย์สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ นะเขาดูเขายุ่งๆกันนะครับ เพราะว่า นะ นี่นะครับ แต่ไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอเจ้าของตู้นะไม่ค่อยเจอนะเจ้าของตู้อันนี้สวยมากๆเลยนะครับ ปิดตา นะครับ ปิดตานะครับ นี่นาคปกนาคปกนะครับผม นี่แล้วก็มีหลวงปู่ทวดองค์โตนะครับผม หลวงปู่ทวดนะครับผม อ่ะนี่ก็มีกติการ้านนะครับ กติการ้านนะครับ บอกไว้ชัดเจนนะครับโอเค นะครับ นี่นะฮะ โอ้นี่พระพิฆเนศ นะครับงานทองนะฮะอันนี้เซียนนะฮะ นะครับนี่ โอ้นี่มีพระเหมือนพระแก้วหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะ อาจารย์สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับอาจารย์ สวัสดีครับอ๋อตู้อาจารย์ไม่มีพระเลยนะอาจารย์รับซื้ออย่างเดียวใช่ไหมครับ
ผมไม่ได้ขายครับช่วงนี้
ครับ แต่ว่าที่นี่เขาก็ รับเช่าพระด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผม เปิดทุกวันนะอาจารย์
ทุกวันครับทุกวัน
เปิดทุกวันนะครับยังไงใครมาใต้นะหรือว่าใครเดือดร้อนนะครับมาที่นี่ได้นะครับเอาพระท่านมาให้อาจารย์ดูนะครับแลกเป็นเงินกลับไปนะครับ ขอบคุณครับ นะครับ โอ้หลวงพ่อทิมองค์นั้นเริ่มเลยอ่ะ เฮียสวัสดีครับขออนุญาตนะครับขออนุญาต
ครับ
ของเฮียก็รับเช่าเหมือนกันใช่ไหมฮะทั้งเช่าทั้งปล่อย
ครับผม
อ๋อนะครับนี่นะใครเดือดร้อนนะครับมีพระดีๆพระสากลนะครับเอามาให้เฮียได้นะครับเฮียชื่อเฮียอะไรครับ
เอาเอครับ
เฮียเอ๋ตู้เฮียเอ๋นะครับให้ราคาดีแน่นอนนะฮะ ดีดูนะครับ ถ่ายหน้าอาจารย์ได้ไหมเนี่ยครับผมลงช่อง YouTube ครับ
ได้ได้
แต่นี่อาจารย์เอนะครับผมใครเดือดร้อนไม่มีตังค์นะครับเอาพระมาแลกได้นะครับ
ครับ
พระแท้ช่วยได้ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ชื่ออะไร
จับกล้องส่องพระกับป๊อตเด็กวัดแก้วครับผมฝากติดตามหน่อยนะครับ พี่เขาหลับเราไปกวนด้วยนะครับสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่ในตู้นี้เขาก็จะรับเช่าพระหมดเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะส่วนใหญ่จะรับบางตู้ก็รับบางตู้ก็ไม่รับ
อ๋อบางตู้ก็ไม่รับบางที่ก็ปล่อยอย่างเดียว ครับโอเคครับขอบคุณครับ เฮียสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับเฮียถ่ายหน้าเฮียได้ไหมครับได้อาจารย์
ไม่ต้องถ่ายดีกว่าครับเจ้าหนี้เยอะ
นะไม่ต้องถ่ายแล้ว เอาแต่เสียงเนาะเอาแต่เสียง
ใช่เจ้าหนี้เยอะ
โอ้โหระดับอาจารย์มีเจ้าหนี้ด้วย
โอ้มีเลยครับเยอะเลย
นะครับอันนี้รับเช่าพระนะครับนี่ใครมีพระดีๆโทรมาได้เบอร์นี้นะครับ
นี่ทำคอนเทนต์หรืออะไรนี่
ใช่ครับผมถ่ายลง YouTube ครับผม
อ๋อมาจากไหนนี่
อยู่หาดใหญ่นี่แหละครับ
อ๋อ
ครับ
ใช้ชื่ออะไร ไว้ติดตามมั้ง
จับกล้องส่องพระกับป๊อตเด็กวัดแก้วครับ
เด็กวัดแก้ว
ครับ
วัดแก้วนี้มันย่อมา
วัดแก้วอยู่ที่ลานกระบือกำแพงเพชรครับ
โอ้ยทำไม
เพราะว่าผมไปทำงานที่นู่นแล้วก็ผม
อ๋อ
ไปตั้งไปเปิด อยู่กับสนามของเขาอะครั้งแรกที่นั่น
อืม อืม
ก็เลยใช้นามสกุลที่นั่น
ก็ใช้ชื่อนั้น พ่อฮก
ครับผมครับ
เท่าไหร่นี่
ไม่รู้อาจารย์ดูแท้ป่ะไม่รู้
ถอดก็ได้
ครับผม
มีราคาไหม
ไม่ได้ปล่อยครับผม
อ๋อไม่ปล่อยเหรอ
ครับ มีองค์เดียวครับ
ถ้าราคาไม่ดีไม่ปล่อยใช่ไหม
<laughs> ไม่
พูดไม่จบเลย
จบครับผม อาจารย์ดูนะครับ ผมเดินต่อไปทางนี้ก่อนนะครับ จบแล้ว
รุ่นสาม
รุ่น3นะครับเป็นรุ่น3